สวัสดีครับ ตอนวัยเด็กหรือวัยรุ่นพวกคุณสะสมอะไรกันของผมของสะสมเยอะเลย อันดับแรกผมสะสมแฮนด์บิลวันนี้ผมมารีวิวแฮนด์บิลก่อนนะครับแฮนด์บิลคืออะไรแฮนด์บิลคือใบปิดหนังหรือใบประกาศหนังนะครับซึ่งตามโรงหนังเนี่ยเขาจะแจกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันไปเลยครับ นี่ครับ นี่นะครับคือ แฮนด์บิลของผมแฮนด์บิลผมเนี่ยผมสะสมมาตั้งแต่อยู่ประมาณม สี่ นะครับผมแฮนด์บิลนี่ครับแฮนด์บิลคืออะไรแฮนด์บิลคือใบปิดหนังนะครับใบปิดหนังขนาดจริงๆมันมีอยู่สามขนาดนะครับที่ผมสะสมนะคือขนาดเป็นโปสเตอร์โปสเตอร์ ที่เห็นตามเขา ปิดเอ่อปิดปิดหนังนะครับที่แบบปิดประกาศตาม เอ่อหน้าโรงหนังนะครับที่เป็นโปสเตอร์ขนาดใหญ่ๆนิดนึงนะครับผมรองลงมาคือ นี่ครับขนาดขนาด เอ สี่ ขนาด เอ สี่ นะครับรู้สึกว่าจะมีอยู่สามขนาดที่ผม ที่ผมเคยมีนะอ่าขนาด เอ สี่ อ่าขนาด เอ สี่ และต่อมามันจะเป็นขนาดครึ่งของ เอ สี่ เป็นขนาดไหนครับเป็นขนาดนี้ อ่าเป็นขนาด ครึ่งของ เอ สี่ ประมาณนี้ครับนี่ฮะ เนี่ยขนาดนี้ครับแฮนด์บิลเนี่ยมันมีทั้งหนังไทยและหนังเทศมี มี เกือบเกือบทุกเรื่องนะที่มันจะฉาย คือ แฮนด์บิลเนี่ยเขาจะแจกก่อนหนังเข้าฉายประมาณหนึ่ง สอง สามหรือสี่อาทิตย์นะครับแล้วบางทีบางที สองเดือนก็มีนะ บางทีเอ่อแจกวันนี้อีกสองเดือนหนังถึงจะฉายครับส่วนใหญ่จะเป็นหนังที่มีเอ่อหนังฟอร์มยักษ์หรือหนังที่แบบว่าต้นทุนสูงครับที่ได้รับความนิยมสูงเนี่ยเขาเอ่อจะแจกกันอ่าเดี๋ยวผมจะมา อธิบายกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเก็บแฮนด์บิลเนี่ยประมาณ เยอะมากเลยเป็นพันๆเรื่องเลยครับแต่จริงๆแล้วผมดูไม่หมดหรอกผมแต่ผมผมเป็นคนชอบดูหนังนะเออประมาณแปดสิบเรื่องที่ผมเก็บเนี่ยผมดูหมดแล้ว ผมสามารถ บอก pattern หนังเลยบอกบทหนังเลยว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงเลยเพราะผมเป็นคนชอบเพราะโทษทีครับปากเพราะผมเป็นคนชอบดูหนังนะครับผมโอเคอย่างนี้อ่ะอย่างที่ผมยกตัวอย่างนี้คือใน Waterworld Waterworld เนี่ยมันจะเป็นเอ่อกระดาษขนาด เอ สี่ นะครับขนาด เอ สี่ อ่า โอเคขนาด เอ สี่ นะครับนี่ Waterworld ของเอ่อเควินคอสเนอร์ครับแสดงหนังเรื่องนี้เป็นหนังเกี่ยวกับทะเลอะอะไรเงี้ยน้ำท่วมโลกอะไรเงี้ย นะครับผม อ่า หนังเรื่องนี้ ออกฉายเมื่อวันที่เท่าไหร่ ออกฉายวันที่ไม่รู้ครับลืมแล้ว ถ้ามาไล่เลยผมอ่านมันมีอยู่ในนี้นะแต่ว่าถ้ามานั่งไล่ๆกันเดี๋ยวผมเออเออมันจะเสียเวลานะครับอ่า แต่ผมจะ ยกตัวอย่างให้ดูครับนี่ครับอ่าจริงๆแล้วมันมีหลายขนาดนะครับผมเออนี่ครับนี่หนัง แคสเปอร์ครับแคสเปอร์หนังแคสเปอร์หนังแคสเปอร์เนี่ยอ่าของสตีเวนสปีลเบิร์กนะครับอ่านี่ผมมาดูละหนังของยุคเก้าสิบนะถ้าจำไม่ผิดนะอ่า แฮนด์บิลเนี่ยนะครับแฮนด์บิลเนี่ย ไม่ใช่ไม่มีราคามีราคานะบางบางเรื่องผมเห็น หนังบางเรื่องที่หายากๆหรือได้รับความนิยมสูงเนี่ยเออแผ่นหนึ่งเป็นพันนะครับยิ่งหนังเก่าๆเนี่ยยิ่งยิ่งราคาค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยเออผมดูในตลาดในตลาดมืดเนี่ยบางเรื่องเป็นพันบางเรื่องหลายร้อยเหมือนกันครับต่อแผ่นนะครับเออสมัยที่ผมสะสมอยู่เนี่ยมันก็มีราคานะครับผมเห็นพวกตามตลาดเออ คลองถมสะพานพุทธหรือว่าตอนเออ ตลาดถนนคนเดินอะไรเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะเอาไปมีคนเอาไปขายแล้วพันละสิบบาทยี่สิบสามสิบสี่สิบบาทบ้างครับแล้วแต่เรื่องแล้วแต่ความหายากของของของหนังในเรื่องนั้นๆนะครับอ่า อย่างเรื่องนี้เก่ามากครับแต่ผม เออเรื่องนี้เก่ามากครับนี่ครับมันอาจจะยับไปหน่อยนะครับอ่า ดักส์นะครับหนังเรื่องนี้ เออนี่ครับเป็นกระดาษ เป็นกระดาษที่แบบว่าค่อนข้างคือ ไม่ค่อยละเอียดซึ่งกระดาษนี้เป็นกระดาษแข็งนิดนึงนะครับซึ่งเนี่ยหนังเรื่องนี้ประมาณยุคปีแปดสิบนะครับเออ หนังนี้เขาคงหายากครับผมเก็บไว้ผมไปทำอะไรรู้ยับไม่รู้ครับมันคงจะแบบเออ อย่างนี้คือผมให้ดูคร่าวๆนะครับนี่ครับ เอออันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมมีเยอะมากคือมันมีซ้ำๆกันเลยผมไม่ได้เอามาสิ่งที่อะไรไม่ซ้ำผมก็มาเก็บใส่แฟ้มไว้ประมาณนี้ครับอ่า นี่อันนี้หนังหนังไทยนะครับนี่ รักแท้บทที่หนึ่งจำได้ไหมใครเอ่ย บุญพิทักษ์จิตกระจ่างกับศักดิ์สิทธิ์แท่งทองครับหนังเรื่องนี้บุญพิทักษ์นี่ก็เสียชีวิตแล้วครับจากอุบัติเหตุเรื่องทางรถยนต์นะครับหนังเรื่องนี้ผมมาดูแล้วหนังเรื่องความรักใสๆสบายๆครับหนังแบบ สไตล์ไทยๆครับก็ โอเคครับอันนี้ เรื่องอะไรอีกสปีเนี่ยหนังสปีซี่อะไรเงี้ย สยิมกึ๋ยนี่สยิมกึ๋ยหนังไทยนะครับอ่าจำได้ไหมสยิมกึ๋ยทูนะครับเรื่องนี้นะครับพงษ์พัฒน์วัชรบรรจงแสดง ก็มีโจก็มีวัชระปานเอี่ยม <laughs> ผมยังเต็มหัวอยู่เลยครับหนังประมาณยุคเก้าสิบครับเรื่องนี้โอ้ก็ดังเหมือนกันคือหนังสยิมกึ๋ยเนี่ย เออมันดังแต่ภาคแรกนะครับอะไรเงี้ยหนังสไตล์ไทยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเออแฮนด์บิลเนี่ยมันคล้ายๆ stamp อย่างหนึ่งบางเรื่องมันก็มีหลายเวอร์ชันนะครับหลายเวอร์ชันคือคือว่าบางเรื่องมันก็ออกแฮนด์บิลมาหลายแบบ สองแบบสามแบบสี่แบบห้าแบบนะครับผมเออมันแล้วแต่ว่าบางเรื่องหนังฟอร์มใหญ่อะไรเงี้ยคนก็เออยิ่งอยากได้ยิ่งสะสมเยอะเลยมันก็เออเขาเลยเหมือนตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคครับเหมือนคนนักสะสมด้วยหรืออะไรด้วยมันก็ทำมาหลายแบบนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามีแบบไหนบ้าง นะครับมันมีหลายเรื่องมากแต่เยอะมากครับที่ทำมาหลายแบบ นะครับผม อ่านี่ครับนี่ครับมันก็เป็นอย่างนี้ครับนี่ อ่า นี่ครับอย่างเรื่องเออ เรื่องนี้ ร้อยหนึ่ง Dalmatian นะครับเรื่องนี้ก็ทำมา ผมได้ผมมีอยู่สองแบบนะแต่ไม่รู้เขาทำมากี่แบบนะครับ Dalmatian ผมก็มีนะครับ Dalmatian อ่าสองแบบนี้กระดาษเออครึ่งของ เอ สี่ นะครับเขาทำมาสองแบบ อืม ผมเป็นคนชอบดูหนังครับเลยสะสมหนังคือ มันมีคุณค่าครับแล้วมันมีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะครับว่าเรื่องนี้มันอะไรมันมีบางทีมันบางเรื่องมี story ของมันด้วยครับ อ่า นะครับศูนย์ศูนย์เจ็ดอ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดผมมีอยู่สองแบบครับศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยมีสองแบบศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยอันนี้ภาค เอ่อ ไม่ใช่มีสองแบบครับคือมันคนละคนละคนละตอนคนละภาคครับอันนี้ภาค Tomorrow Never Die กับ Go Go Near สักอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องสนใจนะสะกดไม่ฟังด้วยถูกครับ นะครับ The Cable Sky ครับนี่อันนี้ก็มีสองแบบครับสวยด้วยอ่าดูครับดูนี่ครับดูมีสองแบบครับ Night Sky นี่ไงครับเดน The Net นี่ก็สัญญาบูล็อกครับแสดงนำนะครับผมเป็นหนังเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ art art อะไรเงี้ยไม่ใช่ art คอมพิวเตอร์ครับอันนี้ The Rock ครับ The The Rock เนี่ยผมมีอยู่สองแบบเป็นหนังเกี่ยวกับ ไปช่วยตัวประกันในคุกนะครับคุก The Rock อะไรเงี้ยซึ่ง สนุกเหมือนกันครับสนุกมาก ใครแสดงนำ นิโคลัสเคจครับนิโคลัสเคจ อ่านะครับคือนี่ครับผมสะสมมาเยอะนะครับหนังแฮนด์บิลครับนี่ครับอ่า Swan มีสี่แบบครับ Swan มีสี่แบบโหภูมิใจมากสวยมากคลาสสิกนะครับผมหนัง Swan อ่า นี่ อันนี้คีนูรีฟครับคีนูรีฟมีสองแบบหนังเรื่องอะไรเอ่ย A What's in the Clothes นะครับผมเนี่ยใส่หมวกกับเออใส่หมวกกับไม่ใส่หมวกนะครับ เออ หนังไทยก็มีเยอะครับหนังไทยก็มีเยอะ อ่านี่อนาคอนดาภาคแรกอนาคอนดาภาคแรกเนี่ยผมคิดว่าอนาคอนดาภาคแรกเนี่ยเป็นภาคที่สนุกที่สุดนะครับ เออในแม้ในปัจจุบันจะมีหลายภาคแต่ว่าภาคแรกเนี่ยเป็นภาคที่แบบว่า pattern เออแบบรูปแบบหนังหรือว่าความตื่นเต้นหรือว่า เออบทโอเคครับการเรียบเรียงบทนี่ผมว่าโอเค ข้างหลังมันก็จะมีเอ่อ ไอ บี เอ็ม เนี่ย ไอ บี เอ็ม นิ่งๆครับมันก็อาจจะแบบ coming soon เร็วๆนี้อะไรครับ อันนี้ อ่าเป็นหนังปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับหนังหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดซึ่งยุคนั้นก็ อยู่ประมาณมสามมสี่ครับหนังประมาณนั้นนะครับ อ่า เยอะครับผมสะสมหนังไว้เยอะ ดูหนังที่ คน หนังไทยบ้างนะครับนี่ หนังไทยก็มีหนังนี่ อ่าหนังนี่ กินสีที่แป้งนี่ออกเก๋มากครับนี่เป็นกระดาษแข็งนะครับนี่ครับกินสีที่แพงอ่ามันเป็นได้สองหน้านะครับอันนี้เป็นภาคน่าจะเป็นภาค ภาคสองนะหรือภาคแรก ดูแล้วครับกินสีลิ้มแฟนเนี่ยผมดูบ่อยมากว่าทาง ยู บี ซี มาเปิดไอ้ทาง True Vision เอามาเปิดบ่อยมากนะครับ ทั้งภาคสองภาคแรกเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นภาคแรกนะครับนี่กินสีลิ้มแตงสวยครับ อ่า แต่อืม อ่าสวยมากนะครับนี่ อันอาร์ตเป็นหนังเกี่ยวกับอาร์ตเกี่ยวกับศิลปะนะครับนี่ศิลปากรกัน อ่า ณัฐธิกาครับอ่าจำชื่อไม่ค่อยได้ณัฐธิกา นี่ นี่หนังเรื่องนี้ครับโอ้ยเท่มากสองสี่เก้าเก้าในการครองเมืองครับนี่แฮนด์บิลสวยมากนะครับนี่ข้างหลังจะเป็นรูปนักแสดงแต่ละคนครับว่าคือแสดงนักแสดงแต่ละคนแสดงเป็นใครบ้างครับเนี่ยเป๊กวิสุทธิ์กษัตริย์แหลมสิงห์แดงใบเล่ปุ๊กระเบิดขวดดำเอสโซนะครับนี่ ติ๊กเจษฎาพรแม่งหล่อมาก ตอนนี้ยังใสๆอยู่เลยครับตอนนี้ยี่สิบกว่า นะครับผมเท่เรื่องนี้ดูในโรงครับนี่ ของไทยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ ผมว่าหลายๆทุกเกือบทุกคนก็คงผ่านตามแล้วหนังเรื่องนี้นะครับแต่หนังเรื่องนี้ทุกคนอาจจะไม่ผ่านตานะครับนี่ ผมไม่ว่านี่ครับ ไม้ทีผู้กันแอนซอยตีครับนี่นะครับผม นำแสดงโดย สิทธิพรนิยมแอนบิวเกสสันครับนี่ครับโอเค ผมมีหนังเยอะมากนะครับ ครับเดี๋ยวถ้า เออ ว่างๆเนี่ยผมจะรีวิวหนังว่าหนังยุคเก้าสิบหรือหนังยุคไหนเนี่ยที่ผม เออเนี่ยหนังไทยที่ผมชอบมากครับเดี๋ยวผมจะจะมารีวิวอีกทีนะว่าหนังเรื่องนี้ผมชอบมากและและความนิยมสูงขนาดไหนครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้ครับถ้ามีผิดพลาดอะไรผมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า เออตื่นเต้นอยู่ครับอยู่หน้ากล้องไม่เคยอยู่หน้ากล้องไม่เคยอยู่เคยอยู่แต่หลังกล้องครับโอเคครับเดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรลืมกดไลค์กดติดตามเพจนี้ด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับ